สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมก็จะมาหาหาของฟรีนะครับ สองอย่างนี้สอนไปแล้วนะ
ทำแบบนี้ดีกว่า
นี่นะครับ The Sun รอบที่แล้วเราสอนหาดวงอาทิตย์กับ
แม่ ทำเองดีวะ ดูไข่ดูไข่
หัวดวงอาทิตย์กับ หัวดวง
ทำเป็นไหม
หัว ดวงจันทร์ไปแล้วเนาะ คราวนี้เราก็จะมาสอนหา หัว รูปโลก โลกมันเขียนว่ายังไงอะ อย่างนี้หรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรูปโลกแบบนี้เลย ก็กดซื้อเลยนะครับ
เอออยากได้กระทะอย่างเงี้ยเขาไปซื้อกระทะนี่ที่ไหนวะ กระทะนี่มันดู
นี่
เป็นมันบอกกระทะจีนแต่ใหญ่อยู่ อยากได้ใหญ่กว่านี้นิด
นี่นะครับเราก็มีครบทั้ง
ยังหาไม่ได้เลย
ดวงจันทร์
ยังหาแบบนี้ไม่มี
ดวงอาทิตย์
เคยเห็นแต่ที่โฮมโปรแต่มันเป็น
โลกแล้วก็โลกแล้วนะครับ คราวนี้ ถ้ามีดาวอื่นๆก็อย่า
มันคือกระทะแบบจีนแต่ว่า
ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
อยากได้แบบที่มัน
โอเคครับ
ก้นโค้งมี
แค่นี้ไปแล้วจุ๊บ